<laughs> ที่บ้านมีแป้งเยอะนะคะ เดี๋ยวส่งให้นะคะ <laughs> ทาซะขาววอกเลย <chuckles> ขอ2ชามนะคะ ให้แม่ชามหนึ่งแล้วก็คุณสองเล่ชามหนึ่งเนาะ นี่ลูกตาลลอยแก้วน่าทานมากเลยนะคุณสองเล่ ถ้าเราอยู่บ้านใกล้กันหมดทุกคนนะคะ เพื่อนที่ทำ YouTube นะคะ ถ้าเราอยู่ในหมู่บ้าน YouTube นะคะ <chuckles> ถ้าเราอยู่ในบ้าน YouTube นะ อยู่ในหมู่บ้าน YouTube นะคะ เรามีเพื่อนๆนะคะ ปลูกคนละหลังละหลังแบบ ปลูกแบบอะไรอะ เหมือนนอนในแพอะ เหมือนนอนในแพนอนในรีสอร์ทที่ว่าเรียงนอนเรียงกันเป็นตับอะเนาะ ถึงเวลาก็ทำอะไรมากินกันนะ คงสนุกเนาะ <laughs> แล้วเวลาไลฟ์สดนะ คงจะเจี๊ยวจ้าวแข่งกันน่าดูนะคะ <laughs> เวลาไลฟ์สดคงจะคุยกันน้องแน้งน้องแน้งนะ ช่องนู้นก็ขึ้น ช่องนี้ก็ขึ้นนะ จะฟังใครดีนะคะ มั่วไปหมดเลย <laughs> ก็นี่แหละค่ะ ความสนุกนะ ความคิดแผลงๆนะคะ ความคิดแผลงๆ ความคิดแผลงๆของ My Story นะคะ <laughs> ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ ก็คืนนี้นะคะ ก่อนนอนก็สวดมนต์ไหว้พระนะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้เราเป็นคนดีนะคะ ให้เราคิดดีทำดีนะคะ เป็นคนดีของสังคมนะคะ ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อใครนะคะ มีหัวใจพลังบวกอยู่เสมอนะคะ เวลามีความทุกข์นะคะ ก็พยายามปล่อยนะคะ ปล่อยวางให้ได้นะคะ เมื่อเรารู้จักปล่อยวางได้ จิตใจเราก็จะว่าง ว่างแล้วเราก็จะไม่ฟุ้งซ่านนะคะ รู้จักวางใจเราก็จะสบายขึ้นนะคะ ไม่ต้องไปแบกไว้นะคะ แบกไว้มันหนักนะคะ หนักอกหนักใจนะคะ เหมือนอย่างเมื่อ 2-3 วันนะคะ ที่มายมาไลฟ์สดแล้วมายบอกว่ามายเจอเรื่องของเพื่อนนะคะ ตอนนี้มายก็ปลงแล้วนะคะ แล้วเพราะว่า ได้คำแนะนำมากมายนะคะ จากคนนู้นคนนี้นะคะ ที่ เป็นญาติพี่น้องนะคะ ก็ลงความเห็นเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามายก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นใครนะคะ ได้แต่สมมุติชื่ออักษรย่อให้เขาฟังนะคะ เขาก็บอกว่าไม่ต้องไปยุ่งเขานะคะ พยายามปล่อยวางให้ได้ เราก็เลยถามบอกว่า อ้าว แล้วทำไมเราต้องเอาเรื่องของเขามาคิดให้หนักสมองด้วยนะคะ ถ้าเกิดมันมีปัญหาเกิดขึ้นมาเรานี่แหละจะซวย พอเราซวยแล้วใครจะมาช่วยเรานะคะ ก็เลยได้ข้อคิดตรงนี้อีกข้อหนึ่งเราก็เลยปล่อยวางเลยนะคะ แล้วก็คุณชบาก็บอกว่าไม่ต้องยุ่งนะคะ รวมถึงลูกเรานะคะ ลูกเราก็บอกว่าแม่ไม่ต้องยุ่งนะคะ เราได้ข้อคิดแค่นี้เราก็เลยโอเคนะคะ จากวันนี้จนถึงจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะคะเราก็มีความรู้สึกว่าเราผ่อนคลายมากขึ้นนะคะเพราะว่าเรารู้จักปล่อยนะคะรู้จักปล่อยวางนะคะจิตใจเราก็จะสงบนะคะรู้จักวางนะคะรู้จักวางเรื่องหนักเรื่องที่ไม่ใช่ของเรานะคะรู้จักวางลงไม่ต้องเอามาใส่ใจนะคะจิตใจเราก็จะสบายขึ้นนะคะ ทำอะไรก็พยายามมีสตินะคะยิ่งเวลาอยู่คนเดียวเนี่ยอย่าฟุ้งซ่านถ้ากลัวจะฟุ้งซ่านเป็นโรคซึมเศร้านะคะให้รีบหากิจกรรมอะไรทำนะคะอาจจะเป็นทำงานบ้านนะคะปลูกต้นไม้นะคะแล้วก็ทำอาหารทำนู่นทำนี่ไปนะคะอย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่ลำพังเพียงคนเดียวโดยที่ไม่ทำอะไรนะคะไม่งั้นเนี่ยเราเนี่ยจะเป็นคนฟุ้งซ่านแล้วเราก็เขาเรียกว่า เป็นโรคซึมเศร้าเขาเรียกว่าเป็นโรคซึมเศร้านะคะโรคซึมเศร้านี้ต้องกินยานะคะแล้วก็ต้องอยู่ในความดูแลของหมอนะคะคือหมายความว่าทุกครั้งที่เราไปเอาเราเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยหมอเขาจะมียาจ่ายมาให้เรานะคะให้เราแบบว่าสงบใจลงสงบจิตสงบใจลงเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนแรกเนี่ย มายคิดว่าคนเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยก็คือไปหาหมอแล้วก็ ไปบำบัดทางจิตนะคะแต่จริงๆแล้วเขามียาด้วยนะคะให้กินยาด้วยมันถึงจะช่วยกันนะคะก็เพิ่งจะทราบเหมือนกันนะคะเพราะว่า เราก็ไปเจอสารคดีอยู่ตัวหนึ่งนะคะเป็น เขาเรียกว่าสารคดีได้ไหมเอาเป็นว่าเป็นบทความแล้วกันนะคะแต่ว่ามันมีภาพนิ่งประกอบนะคะมันมีภาพนิ่งประกอบแล้วคนที่พูดคนที่บรรยายก็เป็นหมอนะคะเขาก็บรรยายไว้ดีมากนะคะ เขาบอกว่าทุกวันนี้นะคะอยู่ยากสัง